สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาทดสอบฟังเสียงของมินิคอมโปนะครับ Panasonic SAPM24 นะครับตัวนี้ ไม่มีลำโพงนะครับ แต่ใช้ลำโพง Pioneer คู่นี้แหละครับในการทดสอบนะครับเดี๋ยวมาเปิดเครื่องทำการทดสอบกันเลย ตัวนี้เสียบ USB ได้ด้วยนะครับ <coughs> ก็จะมี Play USB กับ Play CD นะครับ ผมจะทำการทดสอบ CD นะครับ ตัวนี้ฟังเพลงนะครับ เล่นแผ่น CD MP3 เท่านั้นนะครับ แล้วก็เสียบ USB นะครับมาดูกัน มาทดสอบฟังเสียงกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ กด play ได้เลยนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ครับ กด play นะครับ ปกตินะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ